สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชาฟิสิกส์มูลฐานทุกคนนะครับ มาดูการคูณแบบเวกเตอร์นะครับ การคูณแบบเวกเตอร์มี2แบบนะครับ แบบแรก หลังจากคูณแล้วจะได้สเกลาร์เขาเรียกว่า เป็นการคูณแบบสเกลาร์นะครับ แบบสเกลาร์ สเกลที่แปลว่าขนาดสเกล ตัดตัว e ออกแล้วก็เติม r scalar product นะครับ product ที่แปลว่าผลผลิตเนี่ยในที่นี้หมายถึงการคูณนะครับ product การคูณ อีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าการคูณเสร็จปุ๊บคำตอบเป็นเวกเตอร์นะครับเขาเรียกว่าการคูณ แบบ เวกเตอร์ นะครับก็เขียนตามตัวเลย vector product นะครับการคูณแบบสเกลาร์เนี่ยสิ่งที่ต้องจำเป็นองค์ความรู้นะครับ เป็นองค์ความรู้จำ ก็คือถ้าเกิดว่ามีเวกเตอร์ A คูณกับเวกเตอร์ B นะครับใช้สัญลักษณ์แบบ dot นี่เห็นไหมครับ เวกเตอร์ B ใช้คำว่า dot เพราะฉะนั้น เขาจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า dot product dot product ไม่ต้องงงนะครับเขา เรียกว่า dot product เพราะว่าเวลาเขียนนี่เราใช้เครื่องหมาย dot ครับ a dot b เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ ขนาดของ A หรือ absolute A คูณกับขนาดของ B ก็คือ absolute B คูณกับ cos theta นะครับเมื่อ theta คือมุมระหว่าง A กับ B นะครับสมมุติว่านี่เป็นเวกเตอร์ B อันนี้เป็นเวกเตอร์ A นะครับมุมตรงนี้ก็ต้องเป็นมุมเซตา โอเคนะครับ ความหมายทางฟิสิกส์ของตัวนี้เนี่ยนิสิตลองจินตนาการดูนะให้ดูว่า b cos theta b cos theta ก็คือด้านที่เรา project ลงมาใช่ไหมขนานตั้งฉากกับ A ใช่ไหมไอ้ตรงนี้คือ b cos theta นะครับ ด้านเนี้ย ขนาดของมันก็คือ b cos theta นั่นเองนะครับ ขนาดของ b คูณ cos theta แสดงว่าอะไรแสดงว่า a b เนี่ยหมายถึงขนาดของ a คูณกับขนาดของ b ในทิศทางของ a เห็นไหมครับ เช่นเดียวกัน ถ้าสมมุติว่าอาจารย์เอาไอ้นี้ project dot ลงไปทางนี้ project ไปทางนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอะไรเอ่ย ตรงนี้ก็เป็นขนาดของ a cos theta นั่นก็มีค่าเหมือนกับว่าอาจารย์เอา a มาไว้ตรงนี้ใช่ไหม cos theta อย่างนี้ใช่ไหมครับ คูณกับขนาดของ b ถ้าคูณกับขนาดของ b มันก็จะมีค่า เท่ากับ a b หรือ b a นั่นเองคือเขียนกลับสลับข้างเฉยๆอันนี้ขนาด ดูฝั่งขวาเนี่ยสลับกันได้สลับได้นะครับเพราะมันเป็นขนาดหมดเลย สลับกันได้ก็นั่นก็หมายความว่าอะไรเอ่ยมันก็หมายความว่า a b เนี่ยก็จะเท่ากับ b a นั่นเองมีคุณสมบัติการสลับที่ของการคูณเหมือนกับ ที่เราคูณในคณิตศาสตร์ทั่วไป นะครับ เอาเถอะพวกนี้ไม่มีอะไรไอตัวที่จะนำไปใช้จริงๆคือสูตรนี้อาจารย์ขอล้อมกรอบไว้ก่อนที่ต้องจำนะครับไอ้สีแดง นะครับจำ นะครับ ต่อไป การคูณแบบเวกเตอร์ครับการคูณแบบเวกเตอร์เนี่ยจะต้องจำ2ตัวจำ2อัน อันแรกก็คือจำวิธีการหาขนาดก่อนนะครับ วิธีการหาขนาดของเวกเตอร์ A คูณกับเวกเตอร์ B หาขนาดก็คือ absolute ของมัน คูณไม่ใช่ dot ด้วยเหตุนี้เขาจึงเรียกว่า cross product cross product ก็คือ cross ก็คือคูณนะครับ จะมีค่าเท่ากับขนาดของ A คูณขนาดของ B sin คราวนี้ sin เซตา นะครับ sin เซตาเมื่อเซตาก็คือมุมระหว่าง A กับ B นะครับ มันถ้าตรงนี้เป็น A นะตรงนี้เป็น B เห็นไหมมุมตรงนี้เป็นมุมเซตานะครับ อันนี้เวกเตอร์ A อันนี้เวกเตอร์ B เนี่ยเราได้ขนาดแล้วก็เหมือน project ไปนั่นแหละได้ขนาดออกมา แต่คราวนี้ความหมาย อีกอันหนึ่งคือหาทิศทางครับคูณเราได้เวกเตอร์มันต้องมีทิศทาง วิธีการหาทิศทางเนี่ยเขาหา ทิศทางด้วยกฎมือขวาครับ กฎมือขวา right hand rule แปลว่ายังไงครับกฎมือขวาทำอย่างนี้ สมมติว่า A cross B เนี่ยให้เรายกมือขวาขึ้นมานะครับเอาสันมือเลยนะครับชี้ไปที่ A ตรงนี้เป็นปลายลูกศรของ A ชี้ไปเลยนะครับ ชี้ไปในทิศนี้ เนี่ย ชี้ไปทิศนี้เลยนะครับ ชี้ปุ๊บแล้วกวาด ปลายมือ ไปให้เจอ B ไปให้เจอเวกเตอร์ B นะครับกวาดปลายมือนี่ไปให้เจอเวกเตอร์ B นี่เวกเตอร์ B กวาดไปทางนี้เห็นไหม กวาดมา กวาดปุ๊บไปเจอเห็นไหม กวาดตามมุมเนี่ยครับ ทำกวาดตามทิศที่เซตามันเป็นบวก เห็นไหมทิศที่เซตาเป็นบวกก็คือทิศมือขวานี่แหละ นะครับ พวกเราจำได้ใช่ไหมพิกัด polar พิกัดเชิงขั้ว เซตามันก็จะขึ้นไปทางนี้ใช่ไหมครับทวนเข็มใช่ไหมครับก็มือขวาเนี่ยแหละทิศทวนเข็ม ทิศทางลัพธ์ก็คือทิศทางของแม่มือครับมันจะตั้งฉากกับทั้ง A แล้วก็ทั้ง B นะครับเพราะฉะนั้นทิศทางลัพธ์ก็จะ ตั้งฉากขึ้นมาแบบนี้ครับ โดยที่มันจะตั้งฉากกับทั้ง A และ B ตั้งฉากกับ A ด้วยตั้งฉากกับ B ด้วยนะครับนั่นคือทิศทาง นี่คือทิศทางลัพธ์ อันนี้คือทิศทาง A cross B นะครับ กดมือขวา ในเอกสารประกอบการสอนมีมือมีการวาดรูปอยู่อาจารย์เปิดให้ดูครับ นี่ครับ เห็นไหม A cross B ถ้า B cross A ก็ต้องคว่ำมือลง ให้ทิศเซตามันเป็นบวกให้มันกวาดไปทางด้านนี้ โอเคนะครับ จบแล้วแค่นี้แหละความรู้มี2แบบต่อไปเป็นการนำไปใช้ดูการนำไปใช้กันนะครับไปดูตัวอย่าง อาจารย์จะ copy ตัวอย่างไปก็แล้วกัน เอาตัวอย่างที่17นี่ก่อนนะครับ ตัวอย่างที่17ทำไมอาจารย์ไม่เอาตัวอย่างที่16ก่อนเอา16ก่อนก็ได้ครับ ตัวอย่างที่16นะครับนี่ เขาบอกว่าจงหาผลคูณแบบสเกลาร์ก็คือหา a b นั่นแหละ ของเวกเตอร์2เวกเตอร์ดังรูปนะครับ เมื่อเวกเตอร์ a เนี่ยมีขนาดเป็น3หน่วยอาจารย์เขียน3หน่วยนะครับตัวนี้นะครับบอกขนาดมาแล้ว บอกมาหมายความว่ายังไงหมายความว่าไอเนี่ยเท่ากับ3ใช่ไหมครับ b มีขนาดเท่ากับ5ก็แสดงว่าเวกเตอร์ b มีขนาดเท่ากับ5ตรงนี้5มุมก็บอกมาแล้วเห็นไหมจากการวาดรูปมุมเท่ากับเท่าไหร่เนี่ย อันนี้60อันนี้30 60บวก20ก็เป็น80นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ยากเลยครับเป็นโจทย์ชั้นเดียวเลย ทำยังไงครับ a b ก็จะเท่ากับขนาดของ a คูณขนาดของ b คูณกับ cos เซตาใช่ไหมครับก็แทนค่าเลยครับ ก็จะได้เป็น3คูณกับ5คูณกับ cos 80นั่นเองนะครับ ได้คำตอบเท่าไหร่อาจารย์ขอกดเครื่องคิดเลขก่อนนะครับ3คูณ5คูณ cos 80 2.60นะครับ ตอบเลยครับ a b เป็นขนาดนะครับจบเลยครับแทนค่าตอบ เอาอีกสักตัวอย่างหนึ่งครับ ตัวอย่างที่ 1.7 1.7 นะครับนี่อาจารย์ดึงไป ตัวอย่างที่ 1.7 เขาบอกว่าจงหามุมระหว่างเวกเตอร์ A กับเวกเตอร์ B โดยให้เวกเตอร์ A กับเวกเตอร์ B มาในรูปขององค์ประกอบ ดังรูปนะครับ เราก็คูณแบบซื่อๆเลยครับนิสิตครับ เพราะว่าองค์ความรู้เดียวที่เรามีเกี่ยวกับการ dot ที่เราจำมาได้ก็คือตัวนี้ใช่ไหม ขนาดของ A คูณขนาดของ B ใช่ไหม คูณด้วย cos เซตาใช่ไหม cos เซตา โอเคไหมครับเพราะฉะนั้น ถ้าเขาให้หามุมก็แสดงว่า cos เซตาก็จะเท่ากับเท่าไหร่เนี่ยขนาด a b หารด้วยขนาดของ a คูณขนาดของ b ใช่ไหม นั่นก็หมายความว่าเซตาของเราก็คือ arc cos อันนี้คือคณิตศาสตร์นะครับคณิตศาสตร์ a b หารด้วยขนาดของ a คูณขนาดของ b โอเคไหมครับ อันนี้เป็นสมการที่ 1 ก็แล้วกัน ทำไมอาจารย์ตั้งสมการที่ 1 ก็เพราะว่าเราต้องไปหา a b มาเราก็หาขนาดของ a มา หาขนาดของ b มานะครับ ไอตัวขนาดของ a เนี่ยเราเรียนมาแล้วขนาดของ a เนี่ยก็คือ square root องค์ประกอบของ a ใช่ไหม ในที่นี้ก็คือ2ยกกำลัง2บวก3ยกกำลัง2บวก1ยกกำลัง2 2 3 1มาจากไหนอันนี้2ไงอันนี้3ไงอันนี้1ใช่ไหมครับ นี่ไงองค์ประกอบของมันยกกำลัง2ก็จะได้เท่ากับ square root 4บวก9บวก1ก็คือ square root 14 นั่นเองนะครับอันนี้อาจารย์ให้เป็นสมการที่2ก็แล้วกันนะครับได้ละ ต่อไปหาขนาดของ b อันนี้ก็อย่างที่บอกว่าเราเคยเรียนมาแล้ว เราก็ได้เป็นลบ4ยกกำลัง2บวก2ยกกำลัง2ลบ1ยกกำลัง2ก็คือบวก1ลบยกกำลัง2ใช่ไหมครับ ก็จะเป็น16บวกกับ4ใช่ไหมครับบวกกับ1นั่นก็คือ square root 21 นั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวขนาดของ b เนี่ยอาจารย์ได้แล้ว square root 21นะเป็นสมการที่3ก็แล้วกัน ได้ a เหลือ a dot b เขาเนี่ยจะขึ้นไปทำข้างบนนะครับ a dot b นะ a dot b ก็จะเท่ากับ 2i บวก 3j บวก k นะครับ dot กับลบ 4i บวก 2j ลบ k ใช่ไหมครับ เอาละคูณซื่อๆครับอาจารย์คูณตัวแรกก่อนปึ้งคูณตัวนี้2คูณกับลบ4เป็นลบ8 i dot i เห็นไหม คูณตัวที่2ครับปึ๊บ บวก3 2เป็น6 j dot i นะครับ แล้วก็ลบตัวที่3ตัวนี้คูณกับตัวนี้นะครับ ตัวที่3ปึ๊บคูณกับตัวนี้ ก็จะได้เป็นลบ2 i k r ต่อไปครับคูณซื่อๆอาจารย์เอาตัวนี้คูณตัวนี้ตัวนี้คูณตัวนี้แล้วก็ตัวนี้คูณตัวนี้บวกเข้าไปนะ ก็จะเป็นลบ12 j i นะครับ เป็นบวก6ทันนะ j j นะครับ เป็นลบ3 j k นะครับ แล้ว อันนี้ อันนี้ อันนี้3ตัว ก็จะเป็นลบ4 i k เห็นไหมครับ บวกเท่าไหร่ บวก8ใช่ไหม ไม่ใช่บวก2 1คูณกับ2บวก2 k อาจารย์เขียนลำดับให้มันถูกก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือ k i เราจะไม่งงอันนี้ k i อันนี้ก็ k j แล้วก็ k k ก็เป็นลบ k k โอเค ปัญหาอยู่ตรงที่นี่ครับคราวนี้ ไอ้พวกนี้มีค่าเท่าไหร่ i i เรามีความรู้เดียวก็อย่างที่อาจารย์บอกความรู้เดียวก็คือ a b เท่ากับ a ขนาดของ a คูณขนาดของ b cos theta เราก็ให้ a เป็น i ไงถูกไหม i i ก็เท่ากับขนาดของ i ใช่ไหม คูณขนาดของ i มุมระหว่าง i กับ i ก็คือมุม0องศา เพราะฉะนั้นอันนี้ขนาดของ i ก็คือ1ขนาดของ i ก็คือ1 cos 0เป็น1สรุปแล้ว i i ก็เป็น1นั่นเองครับ ทำนองเดียวกันนะเนี่ยถ้าเป็น jj ก็เป็นเหมือนกันใช่ไหมครับ j j ก็เท่ากับ1เช่นเดียวกันกับ k k อาจารย์ได้ทางละ นะครับ ต่อไป j i เขานี่ j i ก็เป็นขนาดของ j คูณขนาดของ i cos เซตาใช่ไหมครับ อันนี้ก็1คูณกับ1 cos เซตาระหว่าง j กับ i คือ90 cos 90เป็น0นะ เพราะฉะนั้น j i เนี่ยเท่ากับ0เช่นเดียวกันอะไรที่ตั้งฉากกันเป็น0หมดเลย นะครับ อะไรอะ i k ก็เป็น0 k i ก็เป็น0 k j ก็เป็น0 j k ก็เป็น0คือมันตั้งฉากกันนะก็เป็น0หมดเลย นะครับ เราได้ความรู้นี้มาแล้วเราก็มาลุยเลยครับตัวไหนเป็น0บ้างไอตัวที่ตั้งฉากกันนะเนี่ยเพราะว่า cos 90ไง ใช่ไหมอันเนี้ย0หมดเลยครับ นี่ก็0นี่ก็0เหลือแค่3ตัวตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ที่เท่ากับ1เพราะฉะนั้น a b ของอาจารย์ก็คือลบ8บวก6ใช่ไหมลบ1 ลบ8บวก6ก็เป็นลบ3เนี่ยทั้งหมดลบ8บวก6ลบ1เป็นลบ3ได้แล้วครับ a dot b ของอาจารย์เท่ากับลบ3อันนี้เป็น สมการที่4ก็แล้วกันนะครับเห็นไหม อาจารย์เอา2 3 4มาแทนค่าคราวนี้ นะครับ แทนค่า2 3และ4ใน1ก็จะได้เซตาเท่ากับ arc cos อันนี้ลบ3หารด้วย square root 14ใช่ไหมเมื่อกี้กับ square root 21ขอกดเครื่องคิดเลขก่อนนะครับ เครื่องคิดเลขก่อนนะครับ Arc cos นะ บท cos ของลบ3หารด้วย ในวงเล็บ root 4 root 14คูณ root 21ปิดวงเล็บ ปิดวงเล็บโอเค100องศานะครับ ประมาณ 100.07 องศา นี่คือคำตอบครับนิสิตครับ โอเค หวังว่าพวกเราคงจะเข้าใจ เกี่ยวกับการคูณเวกเตอร์แบบ dot แบบ scalar product นะครับ ก็ฝึกฝนทำการบ้านกันแล้วกันนะครับ มีการคูณอีกแบบหนึ่งคือการคูณแบบ cross เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะครับมันจะยาวเกินไปนะครับสวัสดีครับ